ดีค่ะ ฮัลโหล 大家好 今日嚟整沙律怕炒菜，怕炒菜 อันนี้เป็นอ่าวันนี้จะมาทำยำยำผักกระเฉดนะคะ กับวุ้นเส้นหมูสับแล้วก็กุ้งจ้ะ ผักกระเฉดนะคะ เราเด็ดไว้แล้วก็เราจะมาลวกนะคะ อันนี้เป็นวุ้นเส้นจ้ะ ฝันซี่ ฮา กุ้ง หมูสับ หมูสับนะคะ หอมใหญ่有豬肉碎啦，又有乾洋蔥。咁啊，淥嗰啲菜先，เราจะมาลวก เราจะมาลวกผักก่อนนะคะ ลวกพอนั่นนะคะ ลวกประมาณสักนาทีหนึ่งนะคะ ลวกแป๊บเดียวจ้ะ ลวกยะลวกกันสินะ เราจะลวกก่อนนะคะ ลวกผักกระเฉดก่อนจ้า มาจาน้ำเดือดแล้วนะคะ เราใส่ผักกระเฉดเข้าไปลวกจ้ะ ลวกแป๊บเดียวนะคะ ไม่ต้องลวกนานนะคะ 淥一陣夠啦，唔使淥咁耐噶，ลวกไม่ต้องถึงนาทีนะคะ ลวกประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วจ้ะ 淥一淥佢 แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ ยกลงจ้า เทน้ำออก จากนั้นเราจะมาลวกหมูสับนะคะ ส่วนหมูสับนี่ไม่ต้องให้น้ำเดือดนะคะประเดี๋ยวมันจะแข็งจ้ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ทำให้ละลายก่อน ทำให้มันจับเป็นเป็นก้อน หลกที่ จี้หยกซอยเหรอเฮ้ย เปิดไฟ เดี๋ยวจะลวกพร้อมวุ้นเส้นแล้วก็กุ้งไปเลยนะคะ ใส่น้ำเย็นนะคะ ใส่น้ำเย็นลงไปนะคะ ใส่หมูสับลงไปนะคะ โอเค ส่วนนี้เราก็ลวกไว้แล้วนะคะ ลวกไม่ต้องถึงนาที ลวกพอลงเอาลงน้ำน้ำร้อนก็ กลับไปกลับมาก็ใช้ได้แล้วจ้ะ ยำวุ้นเส้นผักกระเฉดจ้า นี่จ้าเดือดแล้วจ้ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลย ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ หลอดที่ฟันซี่หรอเฮ้ย หลอดที่ห้าหรอเฮ้ย ใส่กุ้ง 落咗落佢嘅倒啲水啊，啲水唔愛啊。เดี๋ยวลวกให้สุกแล้วเราก็เทน้ำออกนะคะ ใช้ได้แล้วจ้ะ เทน้ำออก โอเค เราจะมาทำน้ำยำนะคะ อันนี้คือน้ำยำสำเร็จรูปนะคะ เรียกว่าหอยซีนเจิงหอยซีนจับอ่า เราจะวีฟองเหรอเฮ้ย ใส่นะคะ ใส่เข้าไปจ้า ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาล 落啲魚露，落啲糖，落啲蒜，醃咗嗰啲誒蒜頭汁，ใส่น้ำกระเทียมดองไปสองช้อน สามช้อน โอเค เพิ่มน้ำมะนาวเข้าไป น้ำจิ้มซีฟู้ดเราไม่พอเปรี้ยวนะคะ เราจะใส่ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาชิมจ้ะ คนให้ละลายก่อนนะคะ ชิมดูก่อนซีเม ไม่พอเปรี้ยวไม่พอเค็ม ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง โอเค ใส่น้ำตาลอีกหนึ่งช้อน โอเคประมาณนี้ พอดีแล้วจ้ะทีนี้ไม่ต้องชิมแล้วพอดีแล้ว ใส่ตะกี้นี้หมูกับวุ้นเส้นลงไปนะคะ 落頭先我哋淥咗嗰啲豬肉碎、蝦同埋粉絲放落去，คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ 落啲洋蔥落去，ใส่หอมหอมใหญ่ซอยเข้าไป เราจะมาชิมอีกทีนะคะ เดี๋ยวใส่ผักกระเฉดเข้าไปจ้ะ ซีซีเหม่ซิ ชิมดูก่อนนะคะ อืมอร่อยแล้วโอเค อร่อยมาก ใส่ผักกระเฉดลงไป ใส่ผักกระเฉดลงไปแล้วก็ยำนะคะ ใส่ถุงมือก่อน ตายที่เสาโทสินะ ใส่ถุงมือก่อนนะคะ เราจะมาขยำ ตายที่เสาโทสิ้น ขยำเลยจ้ะ 放嗰啲怕炒菜放落去咁啊，撈一撈佢。อ่าชิมดูก่อนนะคะ เสียสีเหมยสิ้น อืม อร่อยมาก 好好味啊！อร่อยมากเลยค่ะ เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน ใส่จานได้เลยจ้า สองคลิป ใส่จานได้เลยจ้า เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้า ยำวุ้นเส้นผักกระเฉดของเราก็เสร็จสับแล้วนะคะ โอเคจ้า มาทานด้วยกันนะคะ ทำง่ายๆจ้ะ รสชาติอร่อยนะคะ เปรี้ยวหวานจ้า ถ้าชอบวิดีโอก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า